สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ หลังจาก เมื่อวานเนาะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู เอ่อเครื่องปั่นไฟใน เอฟ ซี ทุกท่านนะ ล่าสุดเครื่องปั่นไฟไม่รู้ใช้งานได้หรือเปล่านะ เห็นเมื่อวานสตาร์ทไม่ติดนะ ทีมช่างที่ ทำศาลาก็ อยากให้ผมมาดูเครื่องปั่นไฟนะเพราะมันติดหรือเปล่าเขาจะได้มาทำงานถ้าไม่ติดเขาก็ไม่มานะครับ อ้าวปูพองกลับแล้วบ่ โอ้ปูพองกลับแต่เช้า นี่นะ เอฟ ซี ทีมช่างจะมาทำงานหรือไม่มาอยู่กับสิ่งนี้ มันจะติดหรือเปล่า นะครับ เอาเฮ็ดหยังแล้วนะ ปวดอึบ่
ก็ให้เห็นนาก็บอกว่าเฝ้านา
อืม
ก็ต้องให้เห็นที่นา
เดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่องนี้ดูจังหน่อยเด้อว่าทีมช่างเขาจะจะได้มาทำงานหรือไม่มาเขาก็
เออ อืม
เขาดูคลิปคอยอยู่ เขาบอกถ่ายคลิปให้ดูเลยนะเขาจะได้
นี่นะคะ
เอ่อมาถ้ามันติด ถ้าไม่ติดเขาก็สิได้บ่มาอัน
ดูว่า เอ็ดในจะได้ สตาร์ทติดบ่หรือว่า
จะว่าติดอยู่วะคอยว่ามันเย็นคักแล้วมันน่าสิติด นี่เย็นจนน้ำแข็งเกาะแล้วเนี่ยพี่น้อง
อืมถ้ามันติดกับสั่งเขาจะสิมาเนาะ
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เดี๋ยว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 อันทดสอบก่อนเด้อพี่น้อง
เบิ่งแอดไนมาแต่เช้ามาทดสอบเครื่องค่ะมันสิเป็นบ่ค่ะ
อาจะถือให้ข่อยในจักบาทเลย
ขอให้มันติดเด้อค่ะช่างก็สิมาทำงานเนาะ
เพราะว่าช่างเขาเหลืออีกนิดเดียวมันเหลืองานที่ต้องใช้ไฟ
เหลืออีกนิดเดียวเนาะเดี๋ยวอ่าดูดู
คือเราต้องจมกระถากันไหมเราต้องเป่ากระถา
<laughs> อ้าวแอนไนบอกว่าต้องเป่าคาถาอ้าวเพียงเพียงเพียงขอให้ติดเด้อ ช่างเขาจะได้ทำงาน
เอานะทีนี้ ต้องติดเนาะ
อืม ไฟมันก็ได้อยู่เนาะ
เม็ดกิลี
อืมจม
บ่ติดคือเก่าแหม
จมคาถาแล้วก็บ่ติดมันต้องมี อันติดขัดอะไรสักอย่าง
แบตมันหมดบ่ฮะ
อืม นั่นแหละเนาะ ไฟมันก็สีสีแดงๆอยู่ มันเป็นอะไร
มันก็บ่ได้เป็นอหย่างเลยมันก็ซึ่งคือยังดีอยู่
ของมันเด้เนาะ อ่า สองครั้งสามครั้งแล้วก็ไม่ติด เอา
มีใครรู้ไหม
จมคาถาอีก
โอ้ยสร้างเขาก็บ่ได้มาเฮ็ดงานแล้วแบบนี้
ขอพรปู่ให้เขามาเฮ็ดงานสร้างศาลาให้มันเสร็จ
ติดแล้วแม่ บ่ติด สร้างเลย
สร้างเอ้ยบ่ติดดอกค่ะ
อืม
ติดเบิ่งแล้วสามเทื่อไฟแดงๆอยู่แต่ว่าบ่ติด
ก็ ฝากคลิปนี้ไปถึงช่างนะ ผมก็ทำคลิปให้ดูแล้วเนาะ เพราะว่ามันเป็นงานที่ต้องใช้ไฟเพื่อต้องเจาะปูนแล้วก็ อ่า ต้อง ตัดแต่งอะไรอีกสักอย่างนี่แหละ มัน มันเป็นงานที่ต้องใช้ไฟทั้งหมด เพิ่นก็เลย เนี่ยอยากให้ผมถ่ายคลิปนี้ให้ดู ก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลาขับรถ มันบ่ติดได้สร้าง ปกติมันแบบนี้มันตึ้มแล้วเนี่ยนะ
นั่นแหละมันก็ทุดๆๆๆเลยเหรอ
อืม นี่มันไม่อื้อไม่หือเลย
มันก็คงจะมีปัญหาสักอย่างหนึ่งแล้ว
เมื่อวานเราคิดว่ามันร้อน แล้วมันคงจะรอให้เย็นก่อนค่อยติด ตอนนี้มัน เย็นจนแบบว่า
เครื่องนะคะ เครื่องปั่นไฟไม่ติดนะคะวันนี้
เอ้า มีน้ำในห้องน้ำอยู่ป่ะนี่
ก็พอได้ใส่อยู่
บอกจงไว้เด้อ
<laughs> น้ำในแถวนั้นก็มีเขาก็เอาแถวนั้นแล้วคันบ่มีเนาะ
อืม
ในถังในหยังก็มีอยู่ดอก
ไม่ติดแต่ท่านผู้ชม
แต่ว่ามันตึ๊บ
หรือว่าแบตมันหมดวะ เป็นไปได้นะแบตมันอาจจะหมดใน เอฟ ซี แต่ว่าไฟมันนี่นะมันขึ้นอยู่เลย มันไม่ติดนะท่านผู้ชม น้ำมันก็มี นะฮะ เอาเป็นว่า นะบ่ติดเนาะ
บ่ติดแล้วคันหลายเทื่อแล้วก็บ่ติด
เออ มันบ่ติดพี่น้องเลย เห็น เอฟ ซี บอกว่าเครื่องตัวเนี้ย เขามีประกันให้อยู่ ทางร้านเขามีประกันให้อยู่ โอ้มันน่าจะมีประกันเลยเนาะ เครื่องใหญ่แบบนี้เนาะ
คงจะมีแล้ว
ประกัน แต่ว่าเราไม่ใช่คนไปซื้อ เราไม่ใช่เจ้าของ เราจะไปโทรได้บ่ เราไม่มีเบอร์ด้วยประเด็น
เราไม่รู้แล้วว่า
เออ
ซื้อมาจากที่ไหน
เราไม่รู้ว่าซื้อมาจากที่ไหน
เราต้อง
แล้วต้องโทรหาที่ไหน
นั่นแหละต้องมีแล้วก็มีใบรับประกันใบอะไรมันต้องมี
มัน ต้องผมว่า ลุงป้าใช่ไหมเป็นคนไปซื้อมา ก็ต้องให้ลุงป้าเป็นคนประสานใน เอฟ ซี ประสานมา หรือไม่ก็ยกใส่รถกระบะแล้วก็ไปให้ที่ร้านเขาดู ไปที่ร้านที่ซื้อนั่นแหละ
นั่นแหละแต่เราไม่รู้ไงว่า
เออ
ไม่ติด
มันไม่ติดเลยตั้งแต่เมื่อวานที่เขาดับเครื่องช่วงบ่ายน่ะ ตอนตอนตอนเที่ยงเขาดับดับเครื่องไปกินข้าวเที่ยง แล้วก็ไม่ติดเลย ซึ่งตอนก่อนที่มันจะดับเครื่องอ่ะมันก็ยังปกติอยู่ พอดับแล้วมันก็ไม่ติดอีกเลย
ถ้าหนูอะไรเข้าไปกัดสายไฟมันก็คงจะไม่ติดเนาะไม่มีไฟแดงๆนะ
โอ้ยคันข่อยเป็นหนูข่อยบ่ไปกัดดอกมันสิเข้าหู้ได้ล่ะมันบ่มีหู้เข้าเลย หนูมันเข้าไม่ได้หรอกนี่ มันรูเล็กๆนี่หนูที่ไหนมันจะเข้าได้นะข้างล่างมันก็ไม่ได้มีรูเลยข้างล่างมันก็ปิดไว้มิดหมดเลยเด้
อืม
หนูเข้าไปไม่ได้ หนูไม่มีทางเข้าไปได้มันมันไม่มีรูใหญ่ไม่มีแต่รูระบายอากาศเล็กๆนี่
เพราะว่านอนตอนคืนเห็นแต่หนูทั้งนั้นเลย
อ่า
มันไปหากัดนะ
ล่าสุดนะเครื่องปั่นไฟ ไม่ติดนะเดี๋ยวต้องรอให้ลุง
สี่ สี่
ให้ลุงมาเดี๋ยวลุง
ทีมช่างแล้วเนาะเพราะว่า
เอารถมาแก้ไปเนาะเอาไปให้ที่ร้านเขาเบิ้งไปซื้ออยู่ไซกะ แก้ไปให้เขาเบิ้งอยู่นั่นละ
ตามนั่นแล้ว
หรือไม่ก็โทรถามช่างเอ่อร้านเขาว่ามันประกันมัน เขาจะมาซ่อมให้ถึงที่หรือว่าให้เรายกไป เนาะเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ว่าทำไมไม่โทร หาประกันเขาเขามีประกันให้อยู่ข่อยสิโทรจะได้ข่อยบ่จัก
โอ้จักสิ <laughs> จักซื้อร้านใดจักใบอยู่ไสเนาะเขาก็ต้องเบิ่งใบ
เออ เออ นั่นแหละ คันเขาบอกว่าเอาเอามาได้เลยก็ก็สิเอาไปจากไหนละซาเล้งนี่บ่ไป <laughs> ขี่ซาเล้งได้ไปเลยเนาะ
คันรอท่าให้ลุงป้ามาพุ่นละ
อืม เดี๋ยวก็ต้องรอให้ลุงป้ามาใน เอฟ ซี ให้เพิ่นโทรหา ทางร้านที่เพิ่นซื้อมา ว่ามันน่าจะมีประกันด้วยเลยเครื่องใหญ่เครื่องแพงขนาดนี้เนี่ย ส่วนใหญ่เครื่องใหญ่ๆแพงๆแบบนี้มันมันน่าจะมีประกัน นะ
มีแน่นอนแล้ว
ใช้ไปใช้มาแล้วมันดับอย่างนี้เขาก็น่าจะรู้อยู่คนที่เขาขายให้เรา ว่ามันเกิดจากอะไรเดี๋ยวเขาก็อาจจะซ่อมให้ฟรี เขาอาจจะซ่อมให้ฟรีแล้วก็เราก็เสียแค่ค่าอะไหล่หรือ เขารับประกันซ่อมฟรีไปเลยเสียค่าอะไหล่ก็ฟรีอย่างเงี้ย เหมือนโทรศัพท์แหละเราซื้อมามันใช้ไม่ได้เขาก็ต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เรา อยู่ในประกันปีหนึ่งสองปีก็ว่ากันไป ขนาดตู้เย็นยังประกันสองปีเลย
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ตู้เย็นยังประกันตั้งหลายปีอันนี้เครื่องปั่นไฟแพงกว่าตู้เย็นเยอะเลยนี่
แค่ นั่นแหละ
มันน่าจะมีประกันอยู่
โอ้ขอบคุณเช่นกันนะคะไม่ได้นะคะน้ำในเราก็ต้องประหยัดใช้แล้วมันไม่มีเครื่องปั่นไฟเนาะ
อืม
จนกว่าลุงป้าจะมามันก็คงจะอีก
ไม่ติดนะท่านผู้ชม อืม
ไม่ติดไม่
มันบ่ติดเด้พี่น้อง เอาละนะพี่น้องเอ้ยไม่ติดนะครับ
ต้องได้โอ้มันมืดมิดชิดดีเนาะ
อืม
น้ำมันก็มีอะไรก็มี มันบ่ติดมันบ่ติด